สวัสดีค่ะ เปิ้ลค่ะ วันนี้เปิ้ลนะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก นะคะ กันยายนนะคะ เปิ้ลอยู่ที่ที่ดินวังกระโจมนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ซึ่งเราจะทำการเปิดขายเฟสที่สองนะคะในวันที่ สาม ตุลาคมนี้นะคะ เราจะเปิดให้เข้าชมวันที่ หนึ่ง ที่ สอง ตุลาคมนี้นะคะ แต่ตอนนี้นะคะของเรามีโปรโมชั่นพิเศษขายยกแปลงอะค่ะห้าชุดนะคะเออยกแปลง หนึ่ง ชุด หนึ่ง ชุดมีทั้งหมด ห้า แปลงนะคะ ซึ่งสามารถที่จะซื้อได้ก่อนวันที่ สามสิบ กันยายนนะคะ ซึ่งสามารถที่จะเอาลูกค้ามารวมกันแล้วซื้อได้ก่อนนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจที่จะซื้อยกแปลงกับเปิ้ลนะคะ รีบทักมานะคะ ที่ดินวังกระโจมนะคะของเรานะคะท่านไม่ต้องกลัวนะคะ ด้านหลังเรามีบ่อกักเก็บน้ำนะคะจำนวน ห้า ไร่นะคะ มีหลายบ่อค่ะ ซึ่งจะกักเก็บน้ำมาให้ลูกบ้านได้ใช้นะคะ ที่นี่บอกเลยว่าน้ำไม่อดแน่นอน ท่านจะมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะคะลำรางของเราก็กว้าง สี่ เมตร เรามีอยู่ที่ท้ายแปลงที่ดินของทุกแปลงนะคะ ที่นี่ดินดำน้ำชุ่มนะคะเปิ้ลจะบอกค่ะ แล้วก็วิวธรรมชาติท่านเห็นไหมคะว่าวิวเขาใหญ่นะคะ วิวแบบนี้สวยงามมากเลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการทำแบบแนวสวนเกษตรนะคะ หรือมาทำบ้านพักผ่อนหย่อนใจนะ หรือจะมาอยู่ยามที่เราเกษียณอายุแล้วนะคะก็จะบอกบอกว่าตรงนี้ตอบโจทย์มากๆที่ดินวังกระโจมนะคะ เพราะท่านจะได้รับทั้งโอโซนนะคะ ทั้งความเป็นธรรมชาตินะคะ และที่ดินของเรานะคะอยู่ห่างจาก ตัวเมืองนครนายกแค่ เจ็ด กิโลค่ะ ห่างจากกรุงเทพแค่ หนึ่งร้อยเก้า กิโลเองเห็นไหมคะว่าใกล้กรุงเทพมากๆนะคะ แล้วก็อยู่ห่างจากแยกสามสาวมา ห้าจุดสี่ กิโลนะคะ ห่างจากน้ำตกสาริกานะคะแค่ ยี่สิบสอง กิโลนะคะเขื่อนขุนด่านประชาชนก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ด กิโลนะคะ อุทยานเขาใหญ่อะค่ะ แค่ สามสิบสาม กิโลนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะว่าที่ดินของเราอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวใกล้แหล่งชุมชนนะคะ และที่ top secret กว่านั้นนะคะ ในพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ไร่ของวังกระโจมของเราเนี่ยนะคะ เราจะทำเป็นที่วิ่งที่ออกกำลังกายและที่เดินให้กับลูกบ้านที่ได้เข้ามาอยู่ในที่นี้นะคะ เห็นไหมคะว่าท่านทั้งได้สุขภาพดีนะคะ และท่านจะได้อากาศที่ดีโอโซนที่ดีนะคะอ่าและท่านก็ยังจะมีที่เดินพักผ่อนหย่อนใจแบบนี้กรุงเทพหายากค่ะ บรรยากาศแบบนี้ค่ะแถวกรุงเทพไม่ค่อยมีนะคะ ตรงนี้นะคะขนาดเปิ้ลมายืนอยู่เปิ้ลยังได้รับความเป็นธรรมชาตินะคะ เสียงนกเสียงกาอย่างเงี้ยค่ะเนาะถ้าฝนตกมาก็จะแบบมีมีความรู้สึกว่าฟินมากเลยนะคะ ตรงนี้นะคะค่ะ ถ้าวันที่สามเนี่ยค่ะ เราจะเปิดจองแล้วค่ะ สามารถทักเปิ้ลมาได้นะคะ ที่เพจขายที่ดินนะคะ Facebook นะคะเปิ้ลนักขนันนะคะ เบอร์เปิ้ลนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า แปด สาม ศูนย์ เก้า นะคะ รีบทักเปิ้ลเข้ามานะคะ ใครจะจองแบบยกชุดก็ทักเปิ้ลเข้ามานะคะ วันนี้ไปลาก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ